กราบเรียนท่านประธานครับผมคำนูณสิทธิสมานครับ
ครับ
ก่อนที่ระหว่างตรวจสอบองค์ประชุมเนี่ย ผมอยากให้กรรมาธิการชี้แจง เหตุผลในการ แก้ไขในคำปรารภด้วยครับ ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ดังนั้นในระหว่างรอการที่สมาชิกนะครับตรวจสอบองค์ประชุม ก็ ขอให้ประธานกรรมการนะครับช่วยชี้แจงว่าทำไมถึงตัดออกและเพิ่มข้อความเชิญครับ
ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาแล้วก็ท่านสมาชิกที่เคารพครับ สำหรับใน คำปรารภนี้ที่มีการแก้ไขคือตัดมาตรา 31นะของรัฐธรรมนูญนะฮะแห่งราชอาณาจักรไทยออกเนี่ย เนื่องจากว่ามาตรานี้เนี่ยเป็นมาตราที่เป็นบทบัญญัติ นะครับมาตรา 33 นะครับไม่ใช่ 31 ขอโทษนะครับ มาตรา 33 เป็นบทบัญญัติที่เกี่ยวกับรับรองเรื่อง ความมีเสรีภาพในเคหสถานนะครับ ว่าถ้าใครจะเข้าไปในเคหสถานโดยประชากรยินยอมของผู้ครอบครองเนี่ยนะก็ทำไม่ได้นะครับเว้นแต่มีคำสั่งหรือหมายของศาล ทีนี้ในมาตรานี้เนี่ยนะครับ ไปโยงกับมาตรา 20 นะครับเรื่องพูดถึงกรรมการนะฮะของคณะกรรมการนะครับในการป้องกันและปราบปรามเรื่องการทรมานและการกระทำบุคคลสูญหายเนี่ยนะครับในมาตรา 20 นะครับคณะกรรมการมีหน้าที่และอำนาจดังต่อไปนี้นะครับซึ่งหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการเนี่ยไปอยู่ในวงเล็บ 7 นะครับซึ่งวงเล็บ 7 นั้นเป็นกรณีที่ให้คณะกรรมการนั้นเข้าไปตรวจสถานที่นะครับที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมตัวหรือเข้าไปในที่ดังกล่าวโดยพลันเมื่อมีเหตุควรเชื่อได้ว่ามีการกระทำผิดตามกฎหมายนี้นะฮะตามพระบัญญัตินี้นะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะฮะในเนื้อหาของวงเล็บ 7 นะครับคร่าวๆนะครับ ซึ่งในการพิจารณาของคณะกรรมาธิการเนี่ยนะครับโดย เอกฉันท์นะฮะในคณะกรรมการนี้ไม่มีการลงมติแล้วก็ไม่มีข้างมากน้อยเลยกรรมาธิการทุกคนได้พิจารณาแล้วก็มีความเห็นตรงกันว่า คณะกรรมการนั้นควรจะทำหน้าที่เป็น regulator เป็นคนที่จะควบคุมกำกับดูแลตรวจสอบหรือว่าออกเป็นนโยบายหรือแนวทางปฏิบัตินะครับกับเรื่องการป้องกันนะฮะเรื่อง หรือปราบปรามเรื่องการทรมานและการกระทำให้คนสูญหายเท่านั้นไม่ควรทำหน้าที่เป็นผู้ปฏิบัตินะฮะเป็น ผู้ปฏิบัตินะที่จะลงไปทำงานเองทำนองนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการปฏิบัติเนี่ยเราก็เลยตัดออกนะครับงั้นเมื่อตัดวงเล็บ 7 ออกเนี่ยคณะกรรมการเนี่ยไม่ได้มีบทบาทหน้าที่ที่เข้าไปในเรื่องของการเข้าไปค้นนะที่เกี่ยวข้องกับสถานที่แล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นความจำเป็นที่จะต้องมีการบัญญัติรองรับเรื่องการจำกัดสิทธิ์นะครับในรัฐธรรมนูญมาตรา 33 นั้นก็เลยไม่มีความจำเป็นนะครับอันนี้เป็นเหตุผลทำไมถึงตัด รัฐธรรมนูญมาตรา 33 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยออกครับนี่คือเหตุผลครับครับเรียนท่านประธานครับ